อ่านะครับผมทีนี้รีดเสร็จแล้วนะครับท่านผืนนี้รีดแล้วให้พี่ที่สั่งเนาะ ซักรีดเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับผมแล้วก็ผืนนี้พี่เขาจะไปซักเองนะครับทุกท่านเนื้อผ้าก็จะยังแข็งๆอยู่หยาบๆนะครับผม แต่ตัวนี้นุ่มพริ้วและพร้อมใช้งานได้เลยนะครับผม นี่ครับผมทุกท่านมาชมนะครับผมแต่ละผืนดูเหมือนจะเหมือนกันแต่ที่จริงเขามีดีเทลรายละเอียดในส่วนของแต่ละผืนนั้นต่างกันมากนะครับผม ครับ นะครับตัวนี้พี่เขาอยากได้สีขรึมๆก็จะขรึมที่สุดอันนี้พี่อยากได้สีสดใสสว่างนะครับผมก็จะสว่างที่สุด ก็จะเป็นสไตล์ของแต่ละใครนะครับผมพื้น พื้นนี้ก็จะออกเป็นหวานนะครับผมหวานละมุนนะครับผม สีจะกลางๆนะครับผมตัวนี้ที่จริงสีเขาจะไม่สดมากเพราะว่าหูคำคุมโทนให้เป็นโทนสีกลางนะครับผม พื้นนี้ก็จะ ซอฟต์ลงมาหน่อยนะครับตัวนี้จะเป็นแบบ ดู หนักแน่นหน่อย พื้นนี้ก็จะพลิ้วไหวนะครับผม พลิ้วไหวขึ้นมาหน่อยนะครับผม นะครับ อันนี้ก็จะขรึมมากนะครับผมผืนนี้เพราะพี่ก็อยากได้ขรึมๆ แต่ก็จะมีดีเทลด้านในสวยอยู่นะครับผมเวลานุ่งถึงจะเห็นนะครับผมท่านวางลงแบบนี้มันไม่ค่อยเห็นลายนะครับ นี่ครับผมผืนนี้ก็จะสดใสหน่อยนะครับผม ก็เดินทางวันนี้นะครับผมทุกท่านนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นคอลเลกชันจากผืนฟ้าสู่ผืนผ้าทอนะครับท่าน ชุดนี้นะครับผมงานทอชุดนี้สโลงร้อยสีเราใช้เวลาในการทอนานที่สุดนะครับทุกท่าน นานที่สุดเพราะว่ามันต้องเตรียมไหมนะครับผม แล้วก็ใช้ไหมไปทั้งสิ้นนะครับผม ที่เราชั่งนะครับผมก่อนที่เราจะทำเนี่ยอยู่ที่สองกิโลห้าขีดหรือสองโลครึ่งนะครับทุกท่านนะครับผม ผ้าแต่ละผืนนะครับผมก็ถ้าสองเมตรเต็มนะครับผมจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า ถึง สี่ ขีดนะครับผมต่อผืนขึ้นไปนะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นผืนที่พี่เขาเอา ตามความต้องการนะครับผมก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสามขีดนะครับผมสามขีดสามขีดครึ่งนะครับผมประมาณเนี้ยนะครับผม แต่ถ้าไหมเส้นเล็กลงจริงๆก็จะอยู่ที่ประมาณเกือบสามขีดนะครับผมผืนนี้ก็จะ ไหมก็จะเส้นเล็กละเอียดมากนะครับผม สองผืนนี้นะครับผมจะค่อนข้างเส้นเล็กละเอียดนะครับผม นี่ครับ ชมกันเนาะ คือทุกผืนมีสไตล์เป็นของตัวเองนะครับทุกท่านถึงแม้จะมาจากเครือเดียวกันนะครับผมวางลงแบบนี้นี่มันจะเป็นเหมือนกับเห็นแต่ทางเครือเนาะเห็นไหมครับ ทางเส้นยืนนะครับผมแต่พอเวลาเรายกขึ้นปุ๊บนะครับผมมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับท่านแล้วก็สีสันของผ้าก็จะแปรเปลี่ยนไปตามช่วงเวลาของแต่ละวันด้วยเพราะว่าในหนึ่งช่องเนี่ยนะครับผมเวลาที่มันลากผ่านมันจะได้หลากหลายสีนะครับผมยิ่ง ผ้าเรามีหลายสีเท่าไหร่นะครับผมแล้วเราใส่ใจในการย้อมนะครับผมย้อมทับกันหลายๆชั้นหลายๆรอบหน่อยนะครับผมก็จะได้มิติของสีผ้าที่งดงามยิ่งขึ้นนะครับผม นะครับผมนี่ก็จะเป็นเอกลักษณ์ในงานทอของหูคำนาเกี้ยวนะครับผมก็ จะเป็นงานทอไหมน้อยไหมบ้านสาวมือทั้งหมดนะครับทุกท่านก็จะเป็นไหมที่เราสาวมือและเราได้จากรังไหมพันธุ์พื้นบ้านนะครับผม นะครับผมที่เราเลี้ยงแล้วก็นำมาสาวแล้วก็นำมาทอซึ่งแต่ละชุดเนี่ยมันใช้ไหมค่อนข้างจะเยอะเนาะสำหรับเราเพราะว่ากว่าจะเลี้ยงได้พอกิโลมันใช้เวลานานบางทีเนี่ย ถ้าไหมเราตายมันก็จะใช้เวลาเลี้ยงกว่าจะพอกิโลก็สองรอบสามรอบนะครับทุกท่านนะครับผมก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับผมก็เป็นไหมที่เราเลี้ยงเก็บมาเรื่อยๆเหมือนที่ทุกท่านเห็นนะครับผมก็นำมาทอนะครับผม นะครับ ซึ่งมันก็จะมีความแตกต่างนะครับทุกท่านในส่วนของงานทอเพราะว่าถ้าเป็นไหมพันธุ์พื้นบ้านเนี่ยเนื้อเขาก็จะนุ่มฟูนะครับทุกท่านแล้วก็ ยับคืนรูปได้ง่ายนะครับทุกท่านเห็นไหมครับ เนี่ยนี่ขนาดนะครับรีดแล้วเห็นไหมมันก็จะไม่ค่อยยับ เห็นไหมครับทุกท่านเนี่ย <laughs> เห็นไหมครับมันก็จะไม่ค่อยยับนะครับทุกท่านครับผมแค่เราสะบัดสะบัดเนี่ย มันก็จะคืนตัวแล้วก็ นุ่งได้นะครับผม นะผมดูแลง่ายนะครับผม แล้วก็จะมีความแวววาวในส่วนของ เนื้อไอ้เนื้อไหมนี่แบบพอดีเห็นไหมครับท่านนี่คือความแวววาวของเขาซึ่งมันจะไม่ใช่แบบเลื่อมมากๆเนาะ นี่ครับมันจะแวววาวแบบพอดีนะครับผมนี่ครับ มันจะไม่แบบแวววาววาบวาบเหมือนกับ ไหมสาวเครื่องนะครับผมหรือว่าไหมที่ผ่านการฟอกของโรงงานหรือไหมจุนนะครับผม นะครับนี่ก็จะคือความแตกต่างนะครับทุกท่าน ไหมบ้านจริงๆแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะใช้เวลาหนึ่งก็คือใช้เวลาในการเลี้ยงนะครับผมแล้วก็กว่าจะพอเพราะว่ารังเขาจะเล็กนะครับผมแล้วก็เปลือกรัง เส้นใยในรังก็จะน้อยนะครับท่านกว่าจะสาวมาพอแล้วก็เวลาที่เราทอเห็นไหมครับทุกท่าน ทำไมมันถึงมีขี้ไหมนี่ครับทุกท่านเห็นไหมครับ เนี่ยมันจะมีขี้ไหมถึงแม้จะเป็นไหมน้อยมันก็จะมีให้เห็นอยู่เพราะว่าเวลาที่เราทอเนี่ย ด้วยที่ว่าเส้นเขาฟูเนาะเราตีเกลียวอยู่แต่ว่าเวลาเราทอไปครับฟืมเราเนาะมันก็จะถูใช่ไหมครับทุกท่านหนึ่งก็คือ ขี้ขึ้นมาจากเส้นยืนนะครับสองคือขี้ไหมที่ยังมีติดอยู่ในเส้นพุ่งนะครับทุกท่านมันก็เลยเป็นเสน่ห์ของไหมบ้านนะทุกท่านคือมันจะไม่ใช่แบบเรียบไปหมดเลยที่เพื่อนบอกว่าไอ้ ลิ้นเลียกับบอของเนาะสมัยแต่ก่อนก็คือนั่นคือแกะแบบแกะขี้ไหมเยอะๆนะครับผมแล้วก็แกะเยอะเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเพื่อนเปรียบเทียบเนาะไหมน้อยมันจะมีความลื่นความเงาแล้วก็ความเนียนนะครับผมเนื้อผ้า นะครับคนเข้าคนแก่เลยว่าไหมน้อยไหมคอ ลิ้นเลียกับบอของก็คือลิ้นเลียก็ลื่นนะครับผม ก็จะเป็นในคำกล่าวเนาะทุกท่านอันนี้ก็จะเป็นภาพชุดสุดท้ายแล้วล่ะนะครับผมของการรวมตัวมันจะแยกนะครับผมคือที่จริงหูคำนี่ตั้งใจว่าอยากจะเอาผ้าทุกคอลเลกชันของเราในแต่ละชุดเนี่ยหลายๆผืนมาถ่ายรวมๆกันนะครับผมแล้วก็จะ เป็นภาพเก็บไว้นะครับ ซึ่งไม่เคยที่จะครบเลยนะครับผม นะครับผมบางคอลเลกชันไม่เหลือเลยนะครับทุกท่านนะครับผมพอถึงเวลามาเนี่ยผ้าเขาจะเลือกเจ้าของ พอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยพี่ที่เป็นเจ้าของก็จะได้รับไปนะครับทุกท่านก็ไม่เหลือบางคอลเลกชันไม่เหลือเลยนะครับผม นะครับผม ผืนปลายหูกหรือว่าผืนกกอะไรแบบเนี้ยนะครับผม แต่คืออันนี้เรายังเก็บไปอยู่นะครับผมผืนกกกับผืนปลายนะครับผม นะครับ ไม่เหมือนกันนะครับท่านนะครับให้ดูกันชัดๆเนาะ เนี่ย เนื้องานนะครับผม นะครับ คือพอเวลาเรารีดเราซักเรียบร้อยเนี่ยมันจะทิ้งตัวนะทุกท่าน นะครับทิ้งตัวเลยเราแค่ซักแล้วก็เอาลงปรับผ้านุ่มก็ได้นะครับผมแล้วแต่นะครับผมปรับผ้านุ่มนิดนึงแช่สักสามนาทีถึงห้านาทีแล้วตากแล้วก็มารีดเลยรีดก็ถ้ารีดตอนหมาดมันก็จะเรียบนะครับผมเรียบอยู่นานแล้วก็ถ้าสมมติมันแห้งหน่อยแล้วก็พ่นน้ำธรรมดานะครับใส่ฟอกซี่แล้วก็พ่นพ่นพ่นนะครับผม ฟอกกี้แล้วก็พ่นไปเลยนะครับผมแล้วก็รีดเลยนะครับผมปรับ เตารีดก็ตามขนาดที่เขาบอกมีรีดผ้าไหมรีดอะไรหรือถ้าสมมติว่านั่นก็ไฟไฟแรงหน่อยนะครับผมแต่ไม่ใช่จนแรงจนสุดครับมันจะไหม้นะครับผม ครับ นี่ครับ ให้ชมเนาะ ก็ลาจากแล้วนะ <laughs> นี่ครับ งานทอมันจะเป็นงานทอชุดผสมนะครับผมเพราะว่าเขามีสีเยอะนะครับทุกท่านเราก็เลยใช้ทั้งสีย้อมส่วนสีเคมีแล้วก็สีธรรมชาติดังนั้นแล้วเวลาที่เราซักน้ำแรกๆนะครับถ้ามันจะมีสีออกเป็นเหมือนดำๆนะครับเหมือนโคลนนะครับผมแล้วก็เปลือกไม้ที่เราย้อมด้วยมันจะออกมาอยู่นะครับผมในน้ำแรกแต่พอน้ำสองน้ำสามไปก็จะไม่มีแล้วนะครับผม คือถ้าเป็นผ้าหูคำก็สามารถที่จะไว้วางใจได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นเครือไหนที่ยายช่วยย้อมในขนเส้นยืนเนี่ยจะยังมีสีออกสีเกินออกมาอยู่ นะครับผม ไม่เหมือนกันหรอกนะครับผม ต่อให้นุ่งไปจ้าเอกันก็จะรู้แค่ว่าเออมาจากหูคำนะครับผมแล้วก็ แต่ไม่ไม่เหมือนกันนะครับ นะครับทุกท่าน นี่ครับ ก็พี่ที่อยู่ต่างประเทศด้วยเขาขอพระคุณนะครับผมที่อุดหนุนกันมาตลอดนะครับผมก็ได้ไปอยู่ไกลนะครับผมข้ามทวีปเลยนะครับผม นะครับผมแล้วก็มีอยู่ที่ไทยด้วยนะครับผม ชุดนี้ ดูอะไรหวานๆหน่อยจะได้สบายตานะครับทุกท่าน นะครับผม ก็สวมชื่อนะครับผมสโลงร้อยสีเพราะเขามีเยอะนะครับผมมีสีที่เยอะมากนะครับทุกท่านมันดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ถ้าดูในเนื้อจริงๆเนื้อผ้าจริงๆจะเห็นนะครับผม เนี่ยครับเห็นไหมครับไหมบ้านเนาะเวลาพุ่งเข้าไปเห็นไหมทุกท่าน มันตรงเส้นใหญ่เส้นเล็กเนาะก็จะเป็นเสน่ห์ของเขาแต่ก็ไม่ถือว่าน่า แบบไม่เสมอจนน่าเกลียดนะครับผมอันนั้นไม่ใช่นะครับผมเพราะว่าเราใส่ใจอยู่นะครับผมเดี๋ยวเขาทำหาช่างนะครับผม <laughs> ผืนนี้นะครับเฮ้ยรุ่นนี้นะครับผมที่จริงตั้งใจว่าอยากจะบริจาคให้พิพิธภัณฑ์อีกผืนหนึ่งคู่กันกับผ้าสโลงไอ้สีเขียวกับดำที่เราได้ทำไว้นะครับผม ชุดนี้นะครับผม ครับผมเพราะว่าจะได้ให้ลูกหลานบ้านเราได้ดูเนาะในอนาคตต่อไปนะครับทุกท่านว่าเออนี่แหละผ้านุ่งผู้ชายนะครับผมก็คือผ้าสโลงนะครับ ผืนนี้ก็รีดไว้ซักรีดเรียบร้อยนะครับทุกท่าน แต่ว่าผ้าชุดนี้เนี่ยจะค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักเยอะนะครับผมผืนนี้หนักสี่ร้อย แต่ก่อนเนี่ยก่อนซักเนี่ยอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยยี่สิบกรัมได้นะครับผมแต่ตอนซักแล้วเนี่ยตอนนี้เหลือประมาณสี่ขีดสี่ร้อยกรัม คือไหมกิโลนึงเราทอได้แค่สองผืนครับทุกท่านผืนที่ห้าก็คือ แค่หัวกับท้ายก็หมดแล้วนะครับผม คือจะได้เนื้อสัมผัสแบบผ้าโบราณเลยนะครับผมทุกท่านก็คือเนื้อมันจะไม่หนาไม่บางนะทุกท่านคือบางคนเนี่ยไม่รู้เขาจะเอ๊ะทำไมบางเหมือนบางจ้างแต่ที่จริงมันไม่ใช่แล้วทอแน่นนะครับผมทอแน่นแล้วก็มันจะให้เนื้อสัมผัสเหมือนในถ้าใครมีมูลมังเนาะของพ่อแม่ตายายเราแต่ก่อนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผ้าสิ้น หรือว่าไอ้สโลงจะแบบนี้เลยครับเนื้อเนื้อจะเหมือนกัน นะครับผมเหมือนไม่หนาไม่บาง แบบจะหนาก็ไม่หนาจะบางก็ไม่จะบางก็ไม่บางนะครับผมแต่ว่าผ้าจะทิ้งตัวมีน้ำหนักในตัวของมันเองนะครับผมในตัวของเขาเองแล้วก็ แบบ มันให้เนื้อสัมผัสที่แบบพิเศษนะครับทุกท่านนะครับผม นะครับ รุ่นนี้นี่ก็เปิดให้จองไว้อยู่นะครับผมเมื่อคืนก็มีพี่ไอมีลูกค้ารับไปแล้วนะครับผมผืนนึงนะครับผม ก็คิดว่าน่าจะพอแล้วนะครับผมเพราะว่ามันมีประมาณห้าผืนนะครับผมก็ขายไปแล้วบางส่วนนะครับผม จริงผ้าชุดนี้ก็น่าเก็บเหมือนกันนะครับทุกท่านนะครับผม เพราะเราไม่ได้ทอซ้ำอีกแล้วนะครับผมเราจะแค่เก็บไว้ใช้แล้วก็ขายนะครับผมแค่นั้นเราก็จะพอนะครับผมเราจะทำชุดใหม่ไปเรื่อยๆเพราะว่าถ้าทำชุดเดิมๆซ้ำซากเนี่ยมันก็น่าเบื่อแล้วก็ตัวเราเองก็ไม่มีการพัฒนาในส่วนของการพัฒนาชิ้นงานนะครับผมซึ่งเราพยายามจะแอคทีฟตัวเองถึงแม้งานเราจะออกมาน้อยและใช้เวลามากแต่ว่าให้งานของเรานั้นได้แบบว่ามีคุณค่าแล้วก็ ให้เป็นอะไรนะเขาเรียกมีเอกลักษณ์นะครับผม มีเอกลักษณ์แล้วก็มีคุณค่านะครับผม แบบว่า น้อยๆนะครับผมแต่ว่างามงามนานๆนะครับผม รุ่นนี้ก็น่าคิดว่าน่าจะอยู่ในความทรงจำท่านไปอีกนานอยู่พอสมควรนะครับผม เพราะว่างานใครงานเรานะครับผมพยายามที่จะทำเหมือนกันมันก็ไม่เหมือนนะครับผมเพราะว่าในส่วนของต้นฉบับแล้วก็การรังสรรค์เนี่ยก็คิดนานนะครับผมคิดตั้งแต่ปีสองปีแล้วนะครับผมออกแบบไว้เผื่อจะมาลงมือทำนะครับทุกท่านผ้าหูคำจะไม่ใช่ว่าคิดตอนนี้ทำตอนนี้ไม่ใช่นะครับผมจะผ่านมาปีสองปีบางทีใช้เวลานานนะครับผม นะครับ อ่านะครับผมวันนี้ก็พูดคุยกันเท่านี้ก่อนนะครับท่านพอเสร็จจากนี้ปุ๊บนะครับผมอีกสักวันสองสามวันแล้วพักก่อนเราก็จะย้อมสีใหม่นะเพราะที่หน้าก็จะค้นเครือผ้าผืนใหม่ นะครับผม ก็ประมาณสักอย่างช้าก็กลางธันวาก็ได้เห็นแล้วนะครับทุกท่านนะครับผมแต่มันจะเสร็จก่อนอยู่เพราะว่ามันทอแค่สองผืนมันน้อยนะครับผม <laughs> ก็จะค้นแค่หกเมตรนะครับทุกท่านนะครับผมเครือถัดไปก็เผื่อไว้เพราะว่าเขากินเครือเยอะมากนะครับผมเปลือง นะเพราะว่าหูคำทอนะครับและตอนนี้ก็ไอจะได้สั่งกี่มาใหม่ด้วยต้องรอนะครับผมให้ช่างได้ทำอะไรให้เรียบร้อยเพราะว่าจะได้กลางสองกี่นะครับไว้ในกี่ที่สามอยู่ใต้ถุนบ้านนะครับผม เพราะว่าเรามีงานเราจะเคลียร์ออกนะผมยังมีในส่วนของผ้าขีดด้วยนะครับผมที่จะทอนะครับผม จะได้ชมกันอยู่ผ้าขีดน่าจะได้ยนชมก็สักช่วง อย่างช้าก็หกห้านะครับผม หกห้านี่ได้เห็นได้ชมอยู่แล้วนะครับผม ว่าจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามนะครับผม นี่ครับ ทุกท่านอาจจะเห็นริมเนาะบางทีเอ๊ะทำไมริมมันเป็นแบบเนี้ยโค้งๆนะครับผมเวลาเราทอเนี่ยเราจะปักไอ้ไม้หมักผังนะครับผมหรือว่าไม้ที่ค้ำกลางกลางเนื้อหน้าผ้าออกเพื่อที่จะถนอมฟืมเราไม่ให้ฟืมเรามันบิดมันเบี้ยวมันงอนะครับทุกท่านดังนั้นมันฟืมเรามันจะโหบหรือว่าโก่งเข้ามาแล้วก็จะเสีย แต่ว่าอันนี้ไม่ต้องกังวลครับท่านพอเราใช้ไปเนาะแล้วเวลาที่เรานุ่งแล้วมันจะหยอดลงแบบนี้ แนวตั้งเนี่ย